เอาละครับก็สวัสดีชาว Arena Breakout กันทุกคนด้วยนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jona Channel ครับในวันนี้นะครับก็จะมาลงทุนห้องกุญแจเช่นเดิมครับซึ่งไอห้องกุญแจนี้เนี่ยก็จะเป็นของค่าย RV ครับซึ่งตรงนี้บอกได้เลยว่าเป็นจุดหนึ่งเลยที่กำลังฮิตในช่วงนี้เลยก็ว่าได้ครับไอช้าเนี่ยจะเปิดไม่ทันชาวบ้านเลยนะครับบอกไว้ก่อนราคากุญแจนะครับก็จะอยู่ที่ 42,000ครับหลังจากที่เปิดกุญแจหลักแสนมาแล้วเดี๋ยวมาดูกุญแจหลักหมื่นกันบ้างครับเปิดไปแล้วไม่ได้กำไรก็น่าจะอยู่ทุนครับราคานี้และการเปิดของกุญแจดอกนี้นะครับก็จะเปิดได้ที่ 15 ครั้งเลยทีเดียวนะถ้าเราเก็บของม่วงมาด้วยผมมองว่าไม่ขาดทุนแน่นอนครับอันนี้การันตี 80% เลยละกันนะครับ 20% นี้เผื่อไว้เผื่อหน้าแตกฮะ พูดมากแล้วเดี๋ยวเราไปลุ้นห้องกุญแจกันเลยดีกว่านะครับและก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับผมก็ได้มีร้านเติมเกมดีๆมาแนะนำทุกคนครับ Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม Arena Breakout ในราคาถูกคุ้มยิ่งเติมยิ่งลดเติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการแล้วไปเลยเหรียญ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด 10 เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมายสามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์เติมถูกเติมคุ้มเติมไวเติมได้ 24 ชั่วโมงต้อง Richman Shop เท่านั้น Richman Shop ลิงก์ใต้คลิปนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูดอกแรกกันเลยดีกว่านะครับว่าจะเกลือหรือจะรวยฮะนี่บอกไว้ก่อนเลยแล้วกันนะครับในช่องเขาโหมดปิดกั้นตลอดเลยนะครับทุกเกมเลยเนาะเผื่อมีคนถามเข้ามานะครับตอบดักไว้ก่อนเลยแล้วกันอ๋อสำหรับห้องกุญแจที่มีคนขอเข้ามานะครับก็จะพยายามทำตามให้นะครับก็มีหลายคนนะครับที่ขอเข้ามาให้ไปเปิดห้องนั้นห้องนี้บ้างนะก็จะลงคลิปช้าหน่อยเพราะว่ามันหลายห้องนะครับแต่ก็จะพยายามทำให้นะครับใครที่อยากรู้ห้องอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับแนะนำกันได้เนาะว่าอยากให้ไปเปิดห้องไหนนะครับเดี๋ยวไปเป็นหนูทดลองให้เลยละกันนะครับแต่ก็ยังว่าครับดวงของแต่ละคนก็ไม่เท่ากันนะครับผมอาจจะได้ของดีทุกคนอาจจะได้ของเกลือเลยก็ว่าได้ครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงแต่ละคนด้วยนะเดี๋ยวมาดูห้องแรกกันเลยดีกว่า เปิดมาเกมแรกนี่ก็ของม่วงชิ้นเดียวเลยนะครับโอ้โหคุ้มปะเนี่ย ก็เดี๋ยวผมจะตัดไปยาวๆเลยแล้วกันนะครับไอ้พวกชั้นล็อกเกอร์แล้วก็เสื้อเนี่ยผมจะตัดทิ้งเลยเรามาค้นอยู่ตรงนี้ก็น่าจะนานครับหรือใครอยากให้ค้นให้ครบเลยก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวเราตัดไปดูห้องที่2กันเลยดีกว่านะครับห้องนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วไอ้พวกชั้นล็อกเกอร์ต่างๆถ้าไม่เจอของดีผมจะตัดทิ้งเลยนะครับ ห้องที่2ครับมาลุ้นไปพร้อมกัน ห้องนี้ก็ยังไม่ใช่ของแดงครับ มาดูห้องที่3กันต่อครับว่าจะมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวมาลุ้นพร้อมกันครับผม ในห้องนี้ก็ไม่ต่างจากเดิมเลยครับของนี้ยังเกลือเลยฮะแต่ก็ไม่เป็นไรไปครับเพราะว่าไอ้ของแดงเนี่ยชอบ drop ช่วงกลางๆครับไม่กลางก็ช่วงท้ายๆไอ้ตอนนี้แค่ซ้อมๆไปก่อนนะครับของแดงก็ยังไม่มีนะช่วงนี้ก็อาจจะเป็นของม่วงไปก่อนนะครับแต่ช่วงท้ายๆกับช่วงกลางๆเนี่ยบอกเลยครับว่าบูมแน่นอนครับอันนี้ยอมใจตัวเองครับ มาดูห้องที่ 4 กันบ้างครับห้องนี้อาจจะมีโอกาส drop สูงเหมือนกันนะครับเพราะว่าเราก็เปิดผ่านมา3ห้องแล้วนะครับไอห้องนี้ก็น่าจะมีลุ้นแล้วล่ะครับ โหมา1ช่องแบบนี้เอาซะผมท้อเลยครับมีลุ้นจริงๆฮะลุ้นเกลือเปิดมา4ห้องแล้วครับรู้สึกว่าจะเกลือมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไปดูห้องที่5กันบ้างไอห้องที่5น่าจะไม่ทำให้ผิดหวังครับ ก็ห้องที่5นะครับหวังว่าจะเจอของแดงกันบ้างถ้าไม่ออกสักชิ้นเนี่ยบอกเลยครับเสียชื่อนักล่าทองกันหมดเลย โอ้โหแล้วก็ยังไม่ใช่ของแดงที่เราตามหานะครับแม่ออกยากกันซะจริงๆเลยนะครับไอของแดงเนี่ยแล้วว่าไปไอแผ่นซีดีนี่ก็ยังไม่เจอเลยนะครับไอซีซั่นที่แล้วเนี่ยก็ได้จากตัวแฝงครับแต่ซีซั่นเนี้ยยังไม่เห็นวี่แววของแผ่นซีดีเลยครับขอสักแผ่นก่อนจบซีซั่นจะเป็นไรไปไอตอนนี้ก็เริ่มบ่นแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูห้องที่6กันต่อเลยแล้วกันครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา มาห้องที่6แล้วครับมาลุ้นกันต่อครับอีก10ดอกสุดท้ายแล้วครับโอกาสลุ้นนี่ก็เหลือเยอะอยู่นะครับแต่ไม่รู้ว่าจะออกหรือเปล่าไอของแดงที่ว่าเนี่ยไม่รู้ว่าเซฟนี้จะมีอยู่หรือเปล่าหรือว่าจะมีแค่ของม่วงครับ โอ้โหยังมีอยู่จริงครับไอของแดงที่ว่าโอ้โหไอสิงโตนี่นอนเฝ้าอยู่ค่าย VR นี่เองครับตามหามาตั้งนานแม่กว่าจะเจอครับไปหาอยู่คลังแสงจากคลิปที่แล้วครับไม่เจอฮะมาอยู่ตรงนี้นี่เองลงทุนแค่ 42,000 ครับได้กำไรมาตั้ง 400,000 โคตรคุ้มก็อย่างว่าครับไอห้องนี้เนี่ยคนเปิดนี่ก็เยอะเหมือนกันครับถ้ามาช้านี่เปิดไม่ทันแน่นอนก็เดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปกันเลยดีกว่านะครับไหนๆก็ได้กำไรมาเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็น่าจะไม่ขาดทุนแล้วแหละโคตรกำไรไม่ต้องเร่งเสียงด้วย มาดอกที่7แล้วครับดอกนี้ก็หวังว่าจะมีของแดงออกครับถ้าออกติดต่อกันนี่บอกเลยครับโคตรดีใจฮะ ไอเซฟนี้หลอกดาวครับเห็น2ช่องคิดว่าจะเป็นซีดีซะแล้วที่ไหนได้เกลือครับห้องที่8แล้วครับไปแบบรวดเร็วทันใจครับ โหถ้าเจอแบบนี้ไม่ต้องลุ้นเลยครับยังไงก็เกลือฮะ ห้องที่8เกลือนะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องที่9กันบ้างโอเคครับห้องที่9แล้วครับมาลุ้นกันว่าจะได้อะไรครับเกมนี้หวังว่าจะเป็นของแดงอีกสักชิ้น2ชิ้นก็น่าจะดีฮะ โอ้โหและไม่แตกต่างจากเดิมเลยครับไอของ1ชิ้นนี้ก็ drop ดีจังเลยนะฮะไอของทองนี่ยังไม่เคยเห็น drop เลยนะครับตั้งแต่เปิดมาไม่ว่าจะเป็นตามลิ้นชงลิ้นชักนี่ก็ไม่มีครับไอของทองเปิดมาได้สักพักแล้วครับมาถึงห้องที่10แล้วห้องที่10นี้เนี่ยไม่รู้จะเจอของดีบ้างหรือเปล่า และเรียบร้อยครับไอ้สิงโตนี้ drop อีกแล้วครับโอ้โห วันนี้น่าจะดวงดีครับได้สิงโตตั้ง2ตัวแต่ก็เริ่มจะไม่ดีใจแล้วครับได้บ่อยเกินแม่ได้นี่โม้ใหญ่เลยนะตอนนี้ยอดรวมๆอยู่ที่ 800,000 แล้วครับ ทุกคนครับทุกคนว่าไอ้เฉพาะของแดงเราเนี่ยจะเกินล้านหรือเปล่าครับยอดรวมๆเปิดหมด15ดอกและระหว่างที่บนๆครับได้กุญแจ 30,000 มาอีก1ดอกครับอันนี้น่าจะเป็นเศษตังเล็กๆน้อยๆครับที่อยู่ในลิ้นชักเดี๋ยวมาดูเกมนี้กันบ้างครับเกมนี้น่าจะเป็นโชคดีของผมครับแต่โชคดีเนี่ยก็แฝงไปด้วยอะไรก็ไม่รู้ฮะจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันครับ แม่ อันนี้เซฟฟรีนะครับไม่ได้จะขิงโอ้โหและสร้อยออกซะด้วยครับดวงนี้บอกเลยครับกำลังมาครับช่วงนี้ระหว่างที่เก็บใส่เซฟเสร็จนะครับก็ได้มีตัวมา แล้วก็อย่างที่เห็นเลยครับผมลงไปนอนโคตรไวดีที่ยังมีเซฟครับไม่งั้นน่าจะเป็นของไอหมอนี่ครับที่ได้สร้อยไปมาดูห้องกุญแจที่11กันต่อครับไอเกมเมื่อกี้เป็นแค่เซฟฟรีครับที่ได้สร้อยไปแต่หวังว่าห้องเซฟนี้จะเจอของดีชิ้นที่3ครับ มา3ช่องแบบนี้ก็ไม่ใช่แน่นอนล่ะครับไอห้องที่11นี่เกลือครับมาต่อห้องที่12แบบเร็วๆเลยครับ ดูเหมือนว่าห้องนี้จะมีบอทมากวนเล็กน้อยสงสัยว่าห่วงของครับ ไม่แน่ของในเซฟอาจเป็นซีดีก็ได้ครับ แม่สีจริงๆครับ CPU ไอ้บอทบอกเอา CPU ไปก่อนละกันนะรอบนี้เดี๋ยวเราไปต่อห้องที่13กันต่อเลยครับเพื่อความรวดไวเฮ้ยเพื่อความรวดเร็ว มาห้องที่13แล้วครับกุญแจก็ลดน้อยลงเรื่อยๆครับโอกาสลุ้นนี่ก็เริ่มจะน้อยลงครับแต่กำไรนี่เราได้แน่นอนฮะ โอ้โหและได้ของหนักซะด้วยครับถึงจะเป็นของม่วงก็ขอของเบาๆเหอะ และเรียบร้อยครับไอ้ของทองชิ้นแรกออกแล้วครับห้องนี้เปิดมาซะตั้งเกือบ15ครั้งแล้วครับไอ้ของทองนี้เพิ่งจะออกครับห้องที่13ก็จะมีประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปกันเลยดีกว่า ห้องต่อมานะครับมาลุ้นกันครับ โอ้โหของม่วง1ชิ้นมาอีกแล้วครับ drop ดีจังเลยนะไอของ1ชิ้นเนี่ยแต่ก็ไม่เป็นไรครับไอของชิ้นนี้ราคาก็สูงอยู่พอประมาณราคาก็อยู่ที่หมื่นๆต้นๆนะครับทำไมต้องหมื่นๆด้วย แล้วมาลุ้นดอกสุดท้ายกันบ้างครับไอดอกสุดท้ายเนี่ยจะเจอของดีหรือเปล่า อย่างกับผมไปสนามรบมาครับโอ้โหไม่ได้เคลียร์บอสซะด้วยฮะรอเอาซะผมเกือบตายเลยครับ เข้ามาอย่างแรกเลยก็ต้องฮิวเลยครับโดนซะขนาดนี้ ฮิวเสร็จเดี๋ยวเรามาดูเซฟกันต่อดีกว่าครับมาลุ้นไปพร้อมกันดอกสุดท้าย และดอกสุดท้ายครับก็เกลือไปแบบเค็มๆเลยครับปิดท้ายและระหว่างผ่าตัดตัวเองเนี่ยครับบอทเหมือนว่าจะเข้ามาชาร์จผมซะแหละ ก็ตามนั้นแหละครับผมตายบอทครับอยากจะบอกว่าทำไมปืนผมยิงไม่ออกครับทั้งที่ตัวปืนผมก็ตั้งเป็นอัตโนมัติครับเกมนั้นจะเล่นผมแล้วครับเมื่อกี้เดี๋ยวเรามาสรุปรวมๆเลยแล้วกันนะครับไอของที่ได้จากห้องกุญแจนะที่ผมได้ออกมานะครับก็จะเป็นสิงโต2ตัวครับรวมถึงกุญแจดอกละ 30,000 1ดอกแล้วก็มี ลูกบิดหรือเปล่าครับ1ลูกนะครับราคาก็อยู่ที่ 55,000 ราคารวมๆก็น่าจะอยู่ที่ล้านกว่าๆแน่นอนครับหรือกุญแจไปที่ 42,000ครับกำไรนี้บอกเลยครับโคตรเยอะแล้วก็แอบได้สร้อยคอมาด้วยนะครับจากเซฟฟรีโอเคครับสรุปรวมๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับไอของที่ได้นี้เนี่ยผมก็ไม่เอาไปทำไรครับนอกจากจะเอามาตั้งโชว์แต่ก็น่าจะมีบางคนครับที่ถามเข้ามาพี่ๆทำไมไม่ขายครับถ้าขายนี้ผมก็จะได้อยู่ที่2ล้านครับ5ตัวที่เอามาตั้งโชว์ไม่เอาไปขายครับก็เพราะว่าตั้งเราหาเมื่อไหร่ก็ได้นะครับได้จากการขายของอะไรอื่นๆเลยก็ได้นะไม่จำเป็นต้องขายของแดงนะครับไอของแดงนี่ก็จะหาได้นะครับขอตั้งโชว์ซะหน่อยนะไหนๆก็รู้แล้วนะครับว่าการตั้งโชว์ครั้งนึงเนี่ยต้องใช้สักกี่ตัวนะครับถึงจะตั้งโชว์ได้อันนี้เราก็น่าจะรู้กันนะครับว่าตั้งโชว์ต้องใช้5ตัวครับโอเคครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับถ้าใครชื่นชอบนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับหรือใครที่ชื่นชอบมากๆนะครับก็สามารถสมัครสมาชิกกันเข้ามาได้นะครับตอนนี้ช่องเราก็มีสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ช่อง Jona Channel มีสมัครสมาชิกแล้วใครที่อยากจะรับเลี้ยงบรรดาน้อนๆโจนะก็สามารถสมัครสมาชิกกันเข้ามาได้แล้วก็อย่าลืมสมัครกันเข้ามาเยอะๆนะ